สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่องว่าด้วยอาชีพนางสนม เรื่องว่าด้วยอาชีพนางสนมเป็นของสำนักพิมพ์แจ่มใส มีด้วยกันทั้งหมด สอง เล่มจบ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมเรื่องนี้มันพิมพ์ออกมานานแล้ว เป็นเรื่องที่ค่อนข้างชอบนะ แล้วก็คิดจะทำตั้งนานแหละ แต่มันติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือผมลืมเนื้อเรื่อง ต้องใช้เวลาในการอ่านทวนราวๆสองวัน แต่พออ่านทวนไปก็มีความรู้สึกว่ามันก็จับใจความของเนื้อเรื่องไม่ได้อยู่ดี เป็นสิ่งที่ต้องสารภาพก่อนเลยนะครับ ในเรื่องคร่าวๆมันก็จะเป็นเรื่องราวของนางเอก ซึ่งเคยทำงานเป็นประชาสัมพันธ์ในบริษัทนมแห่งหนึ่ง แล้วบริษัทนมแห่งนั้นมันมีปัญหาเรื่องนมปลอม เธอก็เลยคิดว่าการที่เธอไปโกหกสื่อมวลชนโกหกประชาชนทำให้คนตายทำให้เธอโดนโทษ ให้ตายแล้วกลับมาเกิดใหม่เป็นนางสนม เรียกได้ว่าเธอคิดว่ามันเป็นการที่เธอเคยทำบาปกรรมมากมาย เธอจึงต้องมาเกิดเป็นนางสนม นางสนมที่เธอกลับชาติมาเกิดก็คือ จวงรั่วเหยียน พื้นเพของจวนรั่วเหยียนก็เป็นลูกสาวสายตรงของขุนนางที่พอมีชาติมีตระกูล แต่ว่าไม่มีฐานะทางการเมือง เป็นตระกูลสายบัณฑิต เธอเป็นลูกสาวสายตรงก็คือเป็นลูกสาวของภรรยาหลวง มีพี่สาวที่เป็นลูกสาวของภรรยารองมาเป็นนางสนมอยู่ก่อนเธอก็เป็นหญิงสาวที่มีความสวยและโดดเด่นในระดับหนึ่ง พอได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้ทำตัวเหิมเกริม พอทำตัวเหิมเกริม แล้วพอฮ่องเต้ไม่โปรดปรานแล้ว คือพูดง่ายๆคือฮ่องเต้ก็คือพอชิมของใหม่เสร็จแล้วก็ไม่โปรดปรานอีก ก็เลยทำให้ฐานะต่ำลงว่ายศของเธอตอนแรกเนี่ย ตอนที่เข้าไปก็เหมือนกับว่าเป็นนางสนมขั้นห้าตีนะครับผมหรือเรียกว่ากุยจี แล้วก็ได้เลื่อนเป็นหวังอี้ ซึ่งเลื่อนขึ้นมาขั้นระดับเดียวอ่ะ คือเป็นขั้นห้าโทอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเธอได้เลื่อนขั้นขึ้นมา เธอก็เลยทำตัวจะเหิมเกิมนิดนึง แล้วก็ไปมีเรื่องจนโดนพระมเหสีลงโทษให้คุกเข่า แล้วตรงนั้นเองเธอก็เหมือนกับสิ้นใจตายไป แล้ววิญญาณของเอกก็ไปเข้าร่างของจวนรั่วเหยียนในเวลานั้น แต่พอไปเข้าร่างปุ๊บก็มีความทรงจำแล้วก็มีอะไรหลายอย่างเข้ามาทำให้เธอรู้ว่าตำแหน่งของเธอก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนัก ประกอบกับตำหนักในก็มีหญิงสาวมากมายที่ได้รับความเมตตาหรือเรียกได้ว่าเป็นหญิงสาวที่ฮ่องเต้ค่อนข้างที่จะสนใจ เพราะนอกจากระดับฮองเฮาหรืออัครมเหสีแล้ว เพราะมีตำแหน่งที่สูงอีกอันนึงก็คือกุ้ยเฟยหรืออัครชายา และในตำแหน่งอัครชายาก็จะมีซูกุ้ยเฟยที่มีตำแหน่งเป็นอันดับสอง เพราะว่าตระกูลซูก็เป็นตระกูลขุนนางที่มีอำนาจเทียมพอกับตระกูลเจ้าซึ่งเป็นตระกูลของมเหสี แล้วก็จะมีเสียงเฟยก็เสียงเฟยก็จะเป็นคนที่แต่งงานกับฮ่องเต้มาสมัยที่ยังเป็นรัชทายาทเป็นคนที่ฮ่องเต้ไว้ใจและมอบหมายให้ดูแลบรรดาองค์ชายต่างๆนอกจากนี้ก็ยังมีหนิงเฟยเป็นพระชายาซึ่งเป็นคนที่ลักษณะเป็นพี่สาวคือคอยปลอบโยนองค์จักรพรรดิมีโง่เฟยซึ่งเป็นพระชายาอีกคนหนึ่งพูดง่ายคือนี่ระดับพระชายาซึ่งรองจากกุ้ยเฟยตัวของนางเอกในตอนแรกพอไม่ได้รับความโปรดปรานแถมเจ็บป่วยก็เลยต้องกลับมาพักรักษาตัวที่เรือนของตนเองนางเอกก็เลย คาดคิดแล้วว่าการที่เป็นอาชีพนางสนมของเธออ่ะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะโอเคอย่างน้อยก็สวัสดิการดีงานก็คือรับใช้องค์จักรพรรดิหรือฮ่องเต้อย่างเดียวแถมก็มีข้าวมีอาหารมีคนรับใช้ให้เรียกว่าไม่ลำบากไม่เดือดร้อนเพียงแต่อาชีพนี้มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเป็นแล้วไม่สามารถเลิกได้ถ้าไม่ประสบความสำเร็จสูงสุดก็ตายเพราะในวังเนี่ยมันจะมีการช่วงชิงทั้งอำนาจความรักและการโปรดปรานของฮ่องเต้เธอก็คิดว่าในเมื่อโชคร้ายต้องมาเป็นนางสนมแล้วเธอก็คิดว่าทำให้ดีที่สุดเพราะเธอคิดว่าการเป็นนางสนมมันเป็นงานอย่างหนึ่งถ้ารักฮ่องเต้เท่ากับแพ้สิ่งที่นางเอกต้องการจะกระทำก็คือในเมื่อเป็นนางสนมแล้วก็คือจะต้องปีนขึ้นไปให้มีตำแหน่งที่สูงที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่าหนึ่งจะเป็นการเพิ่มถึงทรัพย์สินให้ตัวเองทำให้สุขสบายขึ้นและก็จะทำให้ตัวเธอนั้นอยู่อย่างปลอดภัยแต่สิ่งแรกที่นางเอกคิดเลยก็คือจะทำยังไงให้ฮ่องเต้โปรดปรานในระหว่างนั้นเองเธอก็ไปนั่งที่สวนแล้วเผอิญมันมีกีบดอกไม้หรือฝุ่นเนี่ยเข้าตาให้นางเอกยีตาแล้วก็เรียกหาสาวใช้แต่เธอไม่คิดว่าคนที่ปรากฏตัวเบื้องหน้ากลับเป็นฮ่องเต้หรือพระเอกของเรื่องก็คือ
เฟิ่งจิ่น ตัวพระเอกที่มาพบนางเอกกำลังยี้ตา
มันเป็นภาพที่เขาประหลาดใจแล้วก็เกิดอาการประทับใจนะพูดตรงๆคือเห็นของแปลกอ่ะมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติเขาก็เลยเลือกที่จะมาค้างคืนกับเธอในคืนนั้น
ผลจากการค้างคืนก็ทำให้พระเอกได้รู้ว่า
จากการที่นางเอกปฏิบัติเขาอ่ะมันก็ค่อนข้างจะโอเคในนี้มันจะกล่าวไว้เลยว่าเวลาที่ฮ่องเต้มหาสนมไม่ได้ต้องการหญิงสาวที่งดงามแต่งตัวสวยงามอาหารที่อร่อยหรือการไล่กลมคุยจริงๆก็คือเรื่องบนเตียงในนี้มันก็อธิบายไว้ในระดับหนึ่งก็คือว่านางเอกเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบสนองพระเอกได้อย่างโอเค แต่ทีนี้พระเอกเป็นฮ่องเต้ลักษณะของพระเอกที่ปลูกฝังมาก็คือว่าฮ่องเต้จะเป็นคนที่ไม่มีความรักก็คือต่อให้ชมชอบแค่ไหนต่อให้มีน้ำใจแค่ไหนก็จะไม่รักนางสนมเด็ดขาดนี่คือลักษณะของพระเอกเพราะนั้นพระเอกก็ถึงแม้ว่าจะชอบนางเอกนะนะเรียกว่าชอบใน การมาอยู่ร่วมกันมากกว่าชอบในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นความสบายใจที่อยู่ด้วย แต่เขาก็พยายามจะไม่รักนางเอกทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเอกพยายามมอบให้นางเอกไม่ว่าจะเป็นยศตำแหน่งที่เพิ่มขึ้นมาเพราะจะมีการเลื่อนขั้นอย่างที่ตอนแรกนางเอกเป็นสนมชั้นห้าเนี่ยก็อาจจะเลื่อนเป็นขั้นสามอย่างเงี้ยเป็นต้นการเลื่อนขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนว่าจริงๆเนี่ยเหมือนเป็นการเลื่อนที่ความโปรดปรานแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเบื้องหลังเพราะว่ามันจะมีอีก part หนึ่งซึ่งในเรื่องนี้ไม่กล่าวถึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับราชการบ้านเมืองซึ่งมันจะเป็นว่าพระเอกเนี่ยเหมือนไม่ทำงานเลยนะจริงๆก็มือมันอยู่แต่วังหลังแต่จริงเนี่ยมันจะมีส่วนที่ไม่กล่าวถึงก็คือพระเอกจะอยู่วังหน้ามันจะมีส่วนที่กล่าวถึงก็คือช่วงที่พระเอกนี่อยู่ในท้องพระโรงทีนี้มันก็จะมีการคานอำนาจกันของพวกขุนนางอะไรพวกนี้ด้วยเวลาที่พระเอกจะลงโทษนางสนมหรือเลื่อนตำแหน่งให้นางสนม มันจะเป็นผลมาจากการที่พวกขุนนางเนี่ยมันมีเรื่องกันบางคนทำตัวไม่ถูกบางคนทำตัวไม่ดีพระเอกก็เลยลงโทษโดยการเลื่อนยศปรับตำแหน่งของนางสนมให้ มันก็เลยทำให้ดูเหมือนบางทีเนี่ยพระเอกโปรดปรานนางเอกเป็นพิเศษทำให้เลื่อนขั้นให้นางเอกประกอบกับนางเอกก็เล่นละครด้วยว่าเป็นหญิงสาวที่น่าสงสารเพราะว่าในวังหลังถ้าการต้องการความรักจากฮ่องเต้เนี่ยเหมือนกับคนโง่เขลานางเอกก็เล่นละครตรงนี้ให้ฮ่องเต้รู้สึกว่าเออเธอรักฮ่องเต้ทั้งๆที่นางเอกเนี่ยอาจจะเห็นฮ่องเต้เป็นเหมือนกับเป็นเจ้านายจ้างเป็นบอสใหญ่ที่ตีเท่าไหร่ก็เลือดก็ไม่ค่อยลดนะมีเกาะหนา แต่ก็เป็นการเล่นละครทำให้ฮ่องเต้รู้สึกว่าเธอรักฮ่องเต้ตัวฮ่องเต้หรือเฟิ่งจิ้นน่ะเขาก็มีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้รักและพึ่งพาเขาในฐานะที่เขาเป็นบุรุษในฐานะที่เขาเป็นอ่ายอดบุรุษหรือเป็นฮ่องเต้เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะปกป้องผู้หญิงที่รักเขาอันนี้ความรู้สึกแรกของพระเอกนะก็คือในเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งคิดที่จะพึ่งพาเขาโดยที่ไม่สนใจอะไร ไม่สนใจอำนาจเพียงแค่หวังความรักเขานี่มันเป็นการกระตุ้นให้ฮ่องเต้มีความรู้สึกว่าอยากจะปกป้องนางเอกแล้วก็ตัวฮ่องเต้ก็ชอบในกิจกรรมผีผ้าห่มด้วย ส่วนนางเอกก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายเพราะว่าการที่เป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้มันก็จะมีสนมมากมายนางกำนัลมากมายทั้งที่ยศสูงกว่าและต่ำกว่าอิจฉาเธออยู่ๆก็มีคดีเช่นมีคนตายในบ่อข้างสวนเธอมีคนมาผูกคอตายแล้วก็ฟ้าผ่ามาพอดีแล้วก็จะมีการสืบสวนฮ่องเต้ก็ให้สืบซึ่งอัครมเหสีก็ทำหน้าที่เป็นอัครมเหสีก็คือจับคนที่น่าจะมีความผิดมาจับคนที่เข้าข่ายมาทำการลงโทษถึงแม้ว่าคนคนนั้นเพิ่งจะเป็นนางกำนัลที่เพิ่งได้รับการโปรดปรานจากฮ่องเต้ก็ตามทั้งๆที่นางกำนัลคนนั้นก็บอกแล้วว่าตนเองไม่ผิดแต่สิ่งที่ทำให้คนอ่านและทุกคนได้ตระหนักก็คือว่าการที่นางกำนัลคนนั้นต้องรับโทษไม่ใช่เป็นเพราะว่าเธอมีชาติกำเนิดต่ำต้อย หรือว่าเป็นเพราะเธอไม่มีแบ็กอำนาจหรือเพราะเธอหยิ่งผยอง แต่เป็นเพราะความโปรดปรานของฮ่องเต้คือถ้าฮ่องเต้ยังโปรดปรานอยู่ก็จะไม่มีใครแตะต้องเธอแต่ถ้าฮ่องเต้ไม่โปรดปรานแล้วเธอก็เหมาะที่จะเป็นแพ้รับบาปเพื่อให้คดีมันปิดไปหรือแม้กระทั่งตอนที่มีการคัดเลือกนางสนมใหม่เข้ามาเพราะว่าแต่ละปีจะมีนางสนมใหม่เข้ามาแล้วก็มีนางสนมเก่าออกไปนางเอกก็ฉวยจังหวะตอนนั้นไปเล่นว่าวก็ให้ฮ่องเต้เห็นฮ่องเต้ก็เลยมาเล่นว่าวด้วยแล้วก็ต่อกิจกรรมอย่างค่ำคืนไปนี่เป็นลักษณะนิสัยของนางเอกที่บริหารหน้าที่การงานของตนเองคือตอบสนองนายจ้างใช้คำว่าตอบสนองนายจ้างให้นายจ้างมีความอิ่มเอมและมีความสุขและเธอก็จะรับการเลื่อนตำแหน่งได้รับการโปรโมทขึ้นมาจากฮ่องเต้ แต่ทีนี้เรื่องมันยังไม่จบไงจำได้ไหมที่ผมบอกว่ามันจะมีเล่นว่าวแล้วพอเล่นว่าวเสร็จแล้วฮ่องเต้กับนางเอกก็ไปเล่นผีพระภูมิกันแต่ทีนี้ตอนที่ว่าวมันเกี่ยวกันฮ่องเต้ก็ได้ตัดว่าวไปว่าวมันก็ปลิวไปหายไป แล้วก็มีนางกำนัลคนหนึ่งตายพร้อมกับกำเศษว่าวซึ่งเป็นหางนกยูงที่เป็นว่าวของนางเอกก็เลยทำให้นางเอกโดนสอบสวนคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ทำร้ายนางกำนัลเพราะนางกำนัลคนนี้เคยเป็นระดับสนมขั้นสูงที่เคยโดนลดตำแหน่งมาเพราะนางเอกด้วยคือมีความแค้นกับนางเอกก็เลยคิดว่านางเอกเป็นคนฆาตกรรมในขณะที่นางเอกโดนสอบสวนมเหสีก็เลยสั่งให้นางเอกงดเว้นการรับใช้ฮ่องเต้พองดการรับใช้ปุ๊บพวกตำหนักอื่นก็คิดว่านางเอกจะสิ้นอำนาจลงก็มีการดึงคนใช้ไปมีการเบียดบันสิ่งที่นางเอกต้องได้ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ไป นางเอกก็เลยคิดแผนถึงว่าถึงเวลาต้องลงมือแล้วล่ะไม่งั้นนี่เดี๋ยวจะไม่มีอะไรกินแล้วแต่ปรากฏว่าสิ่งที่นางเอกคาดคิดไม่ถึงก็คือว่านางเอกรู้ว่ามีคนแอบจะลอบทำร้ายเธอเธอเลยเดินไปที่สระน้ำคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยแค่โดนผลักตกน้ำเธอว่ายน้ำเป็นคงไม่เป็นไรหรอก แต่ที่ไหนได้คนร้ายนี่กลับลงมือโดยใช้ค้อนเนี่ยทุบหัวเธอหมายจะให้เธอตาย แต่โชคดีที่เธอระแวงตัวแล้วก็เธอรู้ตัวแล้วมีคนติดตามและก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นแผนที่เธอวางไว้แม้จะผิดคาดนะก็ทำให้เธอสามารถหลบพ้น ไม่ตายแต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเรื่องมันก็แดงขึ้นว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นในตำหนักนี้ทำให้ฮ่องเต้กริ้วก็มีการสืบสวนจนสุดท้ายถึงได้รู้ตัวว่าคนที่วางแผนทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเลยตั้งแต่คดีแรกที่นางเอกโดนไม่ว่าจะเป็นคนตายในสวนท้อของเธอไม่ว่าจะเป็นคนที่มาผูกคอตายโดนฟ้าผ่าพวกนี้หลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยกระทั่งมีสนมตายที่กำหางว่าวหรือแม้กระทั่งเธอโดนทำร้ายเนี่ยเธอจะโดนหนิงเฟยซึ่งเป็นพระสนมระดับสูงเนี่ยเป็นคนวางแผนให้ร้าย ด้วยเหตุผลที่ว่าฮ่องเต้เนี่ยมองหนิงเฟยเป็นเหมือนกับภรรยาเก่าแก่คนหนึ่งที่แต่งงานมาก่อนขึ้นครองราชย์เหมือนเป็นพี่สาวเวลามีอะไรก็จะมาปรับทุกข์ในขณะที่หนิงเฟยนี่ก็วางตัวเป็นพี่สาวที่ดีก็คือรับฟังความรู้สึกของฮ่องเต้แต่ในใจจริงๆเนี่ยคืออิจฉาไงก็เลยวางแผนเล่นงานนางเอกพอเสร็จเรื่องนี้ไป มันก็จะมีสาวใหม่เข้ามาอีกคนนึงสาวใหม่ตอนแรกก็อ่าเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในเรื่องแล้วกันตอนแรกก็ไม่อยากเข้าวังแต่พอรับใช้ฮ่องเต้แล้วก็รักฮ่องเต้ก็เลยวางแผนตอนที่นางเอกกำลังท้องคิดที่จะทำลายลูกของนางเอกเพราะด้วยความโกรธแค้น สุดท้ายแล้วก็สืบได้ก็โดนประหารไปส่วนตัวนางเอกก็จะได้เลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยเพราะท้องเสร็จก็จะมีงานเลี้ยงช่วงงานเลี้ยงเนี่ยก็คือระดับของนางเอกจะเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยจนถึงขั้นระดับเฟย คือระดับเฟยเนี่ยเป็นระดับที่สูงที่สุดแล้วรองจากกุ้ยเฟยรองจากมเหสีหรือฮองเฮาแต่ระดับเฟยเนี่ยมันก็ยังมีอยู่หลายคนตัวหนิงเฟย ก็โดนลดขั้นไปเรียบร้อยแล้วโดนไม่โดนประหารนะคือโดนแบบไปเป็นนางรองชั้นต่ำอ่ะคือเพราะว่าเป็นคนที่มีความหวังฮ่องเต้ไงก็จะเหลือสู้กุ้ยเฟยเสียนเฟยแล้วก็โง่เฟยโง่เฟยเนี่ยไม่ค่อยมีบทบาทหรอกเพราะไม่ค่อยมีเรื่องกับนางเอกตัวสู้กุ้ยเฟยเนี่ยจะมองนางเอกเหมือนเป็นคู่แข่งเพราะเธอเคยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดแต่ก็มองนางเอกเป็นคู่แข่งแต่ก็ยังไม่ลดตัวลงมาทำอะไรกับนางเอกเพราะรู้ว่ากว่านางเอกจะเผยอขึ้นมาได้คือสายตาเธอมองเหมือนนางเอกเป็นผู้หญิงโง่คนหนึ่งเพราะนั้นก็เหมือนว่าคงจะโดนคนอื่นกำจัดแต่นางเอกมันไม่โดนคนอื่นกำจัดเพราะนางเอกไปกำจัดคนอื่นทำให้นางเอกอยู่รอด ส่วนตัวเสียนเฟยเนี่ยก็จะมาพลาดตรงที่ว่าพอได้รับเลี้ยงดูองค์ชายสององค์ก็คิดว่าองค์ชายต่อไปในอนาคตจะได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้แต่พอนางเอกท้องก็เริ่มรู้สภาพตนเองแล้วประกอบกับตอนที่ฮองเฮามีเรื่องเพราะว่าตระกูลฮองเฮาเนี่ยโดนล้มล้างด้วยตระกูลของสู้กุ้ยเฟยก็โดนล้มล้างด้วยเพราะว่าสองตระกูลนี้ฮ่องเต้ ไม่พอใจที่ว่าเป็นขุนนางใหญ่ที่เคยส่งเสริมฮ่องเต้ขึ้นมามีอำนาจแล้วก็พยายามที่จะกดดันฮ่องเต้อยู่พอฮ่องเต้เริ่มแข็งแกร่งปุ๊บก็เลยต้องกวาดล้างขุนนางกลุ่มนี้ลงจริงๆมันมีตระกูลเย่ตระกูลนึงแต่ตระกูลเย่นี่มันโดนกวาดล้างไปแต่ต้นแล้วทำให้สนมตระกูลเย่เนี่ยค่อยๆตกต่ำลงเรื่อยในช่วงที่นางเอกขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อตระกูลฮองเฮาโดนตระกูลสู้โดนเพราะนั้นมันก็จะเหลือตระกูลเสียนที่คิดหวังจะขึ้นมีอำนาจพอฮ่องเต้เนี่ยไม่คิดจะปลดฮองเฮาหรอกเพราะว่าฮองเฮาเนี่ยไม่มีตระกูลหนุนหลังแล้วก็คือเหมาะสมที่จะเป็นฮองเฮาไงคือไม่สามารถมากดดันฮ่องเต้ได้ก็ให้ตำแหน่งนี้ไป ก็เลยมาเอาคืนเสียนเฟยเสียนเฟยก็ระดับก็ต่ำลงมาเรื่อยประกอบกับพอนางเอกท้อง คลอดบุตรชายออกมาตำแหน่งของนางเอกก็เลยรับการแต่งตั้งเป็นกุ้ยเฟยก็คือเป็นตำแหน่งเดียวกับสู้กุ้ยเฟยเพียงแต่สู้กุ้ยเฟยพอตระกูลโดนล้ม บิดากับพี่ชายโดนประหารถึงแม้ว่าคนอื่นจะเหลือรอดแต่ก็เหมือนกับว่าไม่สนใจเรื่องราวในตำหนักแล้วมองนางเอกก็เหมือนกับว่าเฉื่อยชาเพราะมองฮ่องเต้ก็เหมือนไร้น้ำใจเพราะฉะนั้นก็มีความรู้สึกว่าไม่สนใจเรื่องนี้แล้วทำให้อำนาจของนางเอกในฐานะของกุ้ยเฟยหรือจวงกุ้ยเฟยเป็นอันดับสองรองจากฮองเฮาใครก็รู้ว่าคนที่ฮ่องเต้รักที่สุดน่าจะเป็นนางเอกเพราะว่าการที่ให้ฮองเฮายังอยู่ในตำแหน่งเนี่ยเหมือนทำหน้าที่ไปส่วนนางเอกก็รับหน้าที่เป็นที่รักของฮ่องเต้ไป ซึ่งมันก็เป็นการจบเรื่องราวนี้ของนะครับผมที่นางเอกสามารถฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายแหล่จนสามารถขึ้นเป็นตำแหน่งอันดับสูงได้คือรองจากฮองเฮาเพราะนางเอกก็ไม่ได้หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นฮองเฮาอยู่แล้วเพราะสิ่งที่นางเอกต้องการก็คือ ตำแหน่งที่มั่นคงสวัสดิการที่มั่นคงและก็ฐานะที่มั่นคงความปลอดภัยในชีวิตการทำงานของเธอในการเป็นนางสนมนะครับผมซึ่งเรื่องว่าด้วยอาชีพนางสนมเนี่ยมันต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องที่อ่านแล้วมันแตกต่างจากหลายๆเรื่องนะของวังหลังที่เคยอ่านจากนิยายวังหลังที่ผมอ่านหลายๆเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวถ้าเป็นการช่วงชิงในวังหลัง คือนางเอกจะมีอยู่สองแบบไม่ดีก็ร้าย นางเอกที่ดีส่วนมากจะเป็นประเภทเรื่องสั้นนะประมาณเล่มเดียวจบแล้วก็หมดไปไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้าเป็นนางเอกที่ร้ายเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องที่ยาวกว่า เพราะว่านางเอกเนี่ยต้องมาจนกับบรรดานางสนมมากมายโดยเฉพาะบอสใหญ่ของเรื่องเนี่ยส่วนมากจะเป็นฮองเฮาเพียงแต่ว่าฮองเฮาในเรื่องนี้รู้จักการวางตัวรู้แล้วว่าฮ่องเต้ไม่คิดที่จะให้เธอมีบุตรไม่คิดที่จะให้ตระกูลจางของเธอเนี่ยมามีอำนาจเหนือฮ่องเต้เธอก็จึงวางตัวเพื่อรักษาตำแหน่งฮองเฮาไว้โดยที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรมากมายเพราะจริงๆเนี่ยจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นเรื่องนี้จะแตกต่างกับเรื่องอื่นเพราะว่าตัวฮองเฮาในเรื่องนี้กับตัวสู้ฟุ่ยเฟยสองคนนี้จะแตกต่างก็คือสองคนนี้จะไม่พยายามหาเรื่องนางเอกเลย อาจจะมีตามน้ำนิดหน่อยแต่จริงๆก็คือแทบจะไม่ทำอะไรเลยตามน้ำที่ว่าคือเวลามีอะไรก็แค่มาทับถมนิดๆนะแต่ไม่ได้ลงมือเพราะคิดว่าตัวของนางเอกเนี่ยคงจะแพ้ภัยคนอื่นๆไปไม่สามารถขึ้นมาต่อกรกับเธอได้แต่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนคิดผิดเพราะนางเอกถึงแม้ว่าจะแซงโง่แซงว่ารักฮ่องเต้ทำให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าเธอเป็นแค่หญิงโง่คนหนึ่งเพราะคนที่มอบความรักให้กับบุรุษที่ไร้รักเนี่ยเป็นอะไรที่โง่ที่สุดแต่สิ่งที่นางเอกทำจริงๆก็คือเป็นคนที่ชาญฉลาดแกล้งว่ารักพระเอกแกล้งว่ารักฮ่องเต้แต่จริงๆแล้วเธอรู้ดีว่า เขาเป็นคนที่ไม่ควรรักที่สุด ลับหลังนี่เรียกฮ่องเต้ว่าสวะเป็นประจำร่างกายที่ประกอบด้วยสวะโสมมเงี้ยพูดง่ายคือนางเอกด่าพระเอกในใจตลอด แต่หลังๆเนี่ยถึงจะรู้แล้วว่าตัวพระเอกเนี่ยถึงแม้ว่าจะไร้รักแต่ไม่ได้ไร้ความรู้สึกไม่ได้ไร้น้ำใจเสียทีเดียวเพราะว่าเขามองทุกอย่างเป็นการเมืองหมดคนคนนี้ควรตั้งขึ้นคนคนนี้ควรลดหลั่งลงไปอาศัยเรียกว่าสิ่งที่มันไม่กล่าวถึงในเรื่องราวก็คือในเรื่องที่อยู่ในท้องพระโรงเนี่ยมันมีกิจการบ้านเมืองอยู่เนี่ยพระเอกจะอาศัยการแต่งตั้งพระสนมการลดหลั่งตำหนับของพระสนมเนี่ยเพราะว่าบรรดาพวกขุนนางที่เป็นพญาต่างๆทำอะไรตัวไม่ดีทำตัวไม่เหมาะสมแต่ตรงนี้มันยกเว้นตำแหน่งฮองเฮากับสู้กุ้ยเฟยไว้เหมือนเป็นการตัดเตือนไกลๆเพราะว่าการที่พระเอกลดตำแหน่งของบรรดาพวกสนมเนี่ยเหมือนเป็นการตัดเตือนไกลๆถึงบรรดาพวก คนที่มีญาติเป็นสนมทั้งหลายแหละว่าทำตัวให้มันอยู่ในกรอบหน่อยอย่าทำตัวอะไรเกินไปนักตรงนี้เองมันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยค่อนข้างจะโชคดีอย่างหนึ่งเพราะตระกูลของนางเอกเป็นตระกูลสายบัณฑิตเป็นตระกูลที่ไม่ค่อยแสวงหาอำนาจก็เลยทำตัวระมัดระวังมาตลอดทำให้ฮ่องเต้นี่ค่อนข้างที่จะพอใจผิดกับหลายๆตระกูลพอมีลูกสาวเป็นสนมแล้วก็เริ่มใช้อำนาจตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยส่งผลไปยังวังในด้วยพูดง่ายคือฮ่องเต้เป็นคนที่บริหารจัดการทั้งวังนอกวังในได้อย่างดีเลยแต่เขาก็ไม่ถึงขั้นจะไร้น้ำใจซะทีเดียวก็คือใครที่ปฏิบัติเขาเนี่ยเขาก็ยังโอเคอยู่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่ฮ่องเต้ประหารก็ส่วนมากจะเป็นคนใหม่ๆอ่ะที่เข้ามาแล้วคิดว่าตนเองจะปีนป่ายได้จะวางแผนคิดร้ายใครได้พวกนี้ก็จะตายตกไปตามกันซึ่งตรงนี้ก็เป็นโชว์ถึงด้านความโหดเหี้ยมของฮ่องเต้ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าฮ่องเต้มันต้องเด็ดขาดอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะมองลักษณะว่าไร้น้ำใจถ้าเทียบกับพระเอกนิยายรักหลายๆเรื่องก็ตามถ้าถามว่าฮ่องเต้หรือพระเอกของเรื่องรักนางเอกไหม ผมก็มีความรู้สึกว่าแม้คนเขียนเนี่ยจะไม่ได้บอกตัวเป็นตัวอักษรนะแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าตอนหลังๆเนี่ยฮ่องเต้มีความผูกพันและก็เริ่มรักนางเอกอาศัยได้จากตอนที่นางเอกป่วยในตอนพิเศษที่มันเป็นตอนท้ายเล่มสองเนี่ยฮ่องเต้จะมีการห่วงใยแบบเจ็บปวดจะเป็นจะตายตอนที่นางเอกไม่ฟื้นถึงขนาดวิ่งเข้าไปเด็ดต่อท้องให้พวกนี้คือมันเป็นอาการของคนที่มีความรักให้แก่นางเอกนะอ่าส่วนตัวนางเอกนี่ผมก็ยังตอบสรุปไม่ได้ แต่เรียกได้ว่าตัวของนางเอกเนี่ยถึงแม้ไม่ได้รักพระเอกแต่ก็คงชอบในระดับหนึ่งอ่ะคือยอมรับแล้วว่าโอเคผู้ชายคนนี้ใช้ได้นะ คือเหมาะที่จะเชื่อถือเหมาะที่จะฝากชีวิตด้วยนี่คือลักษณะของนางเอกเพราะนางเอกก็เลยทำอาชีพนี้เพราะนางเอกเนี่ยมองทุกอย่างเนี่ยมันเป็นงานไงตรงนี้มันก็เลยคายนิดนึงว่านางเอกถึงแม้ว่าจะไม่รักพระเอกอ่ะแต่ผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็โอเคในระดับที่เรียกว่าเธอก็คงชอบในระดับหนึ่งแล้วล่ะคือไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ดีหรอกเรื่องนี้มันจึงให้มุมมองที่แตกต่างจากหลายๆเรื่องอ่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือตัวมเหสีกับตัวกุ้ยเฟยเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงมืออะไรเลยเพราะว่ามองแล้วว่านางเอกยังไปไม่ถึงเพราะนั้นคนที่ลงมือต่างๆเนี่ยมันจึงเป็นตัวละครรองๆตัวละครที่เห็นนางเอกขัดหูขัดตา ขนาดสู้กุ้ยเฟยที่ตอนแรกคิดว่าเหมือนน่าจะเป็นบอสพูดง่ายคือถ้าเกิดเราจินตนาการในโลกของนิยายวันหลังทั่วไปเนี่ยจะมีมเหสีหรือฮองเฮาเนี่ยเป็นบอสใหญ่แล้วก็จะมีคู่ปรับอยู่คนหนึ่งก็คือกุ้ยเฟยซึ่งเป็นรองเนี่ยสองคนนี้จะกัดกันแล้วก็จะมารังแกนางเอกนี่เป็นลักษณะเรื่องทั่วไปแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่คือสองคนนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกกันไม่ชอบนางเอกแต่ก็ไม่ได้ลงมือกับนางเอกเพราะคิดว่าไม่มีความจำเป็น อันนี้คือเป็นลักษณะที่มันแตกต่างนางเอกก็เลยต้องสู้รบตบมือกับหลายๆคนซึ่งวิธีที่นางเอกใช้ก็คือเป็นฝ่ายตั้งรับ คือล่อลวงให้หลายๆฝ่ายลงมือกับเธอแล้วอาศัยจังหวะที่อีกฝ่ายหนึ่งพลาดพลั้งสวนกลับแต่จริงๆแล้วทุกครั้งที่นางเอกตั้งรับหรือให้อีกฝ่ายหนึ่งมาลงมือกับเธออ่ะมันเป็นการที่เธอล่อลวงให้อีกฝ่ายหนึ่งมาลงมือนะเธอเตรียมแผนการรับมืออะไรเรียบร้อยเป็นการวางแผนกระตุ้นให้อีกฝ่ายมาลงมือด้วยไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปแล้วก็คือตอนที่เธอเนี่ยเดินออกไปเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งผลักตกน้ำอาจจะผิดแผนคือโดนทุบหัวแทนหรือแม้กระทั่งตัวพี่สาวของนางเอกซึ่งอ่าไม่ถูกกันทั้งที่รู้ว่าพี่สาวเนี่ยจะมาผลักนางเอกนางเอกก็ชิงกล่าวโทษก่อนอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็รีรอให้อีกฝ่ายหนึ่งเดินมาชน หรือแม้กระทั่งตอนแรกๆที่นางเอกโผล่มาตอนที่ตกน้ำกับสนมอีกคนนึงเธอก็ชิงตกน้ำไปพร้อมกันจุดมือของสนมอีกคนนึงให้ตกน้ำไปด้วยกันอย่างเงี้ยเป็นต้นลักษณะของนางเอกถึงแม้ว่าจะเรียกเป็นสายลับนะแต่จริงๆเธอรับโดยการล่อให้อีกฝ่ายหนึ่งลุกเข้ามาในจุดอับและเธอก็จัดการเขมือบพูดง่ายๆคือทำตัวเป็นหมูเขมือบพยัคฆ์อ่ะเป็นลักษณะที่นางเอกเรียกครับความรู้สึกให้อ่านอีกอย่างหนึ่งที่มันปรากฏออกมาคือเรื่องนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่นิยายรักหวานเบานะครับผมอาจจะเป็นนิยายวางแผนเป็นนิยายที่เรียกว่าสืบสวนและมากกว่าที่ซ้ำไปเพราะว่ามันจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวังหลังมากมายทั้งคดีฆาตกรรมทั้งอะไรที่มันเกิดขึ้นอยู่ๆเนี่ยมันมีสนมสองคนสามคนตายมันก็ไม่ได้กล่าวถึงกันทีหรอกมันค่อยๆมาเฉลยทีหลังว่าเพราะว่าสนมคนนี้รู้เรื่องราวบางอย่างแล้วค่อยมาโยนเป็นทอดถึงว่าเป็นแผนการที่จะทำร้ายนางเอกเงี้ยก็เลยทำให้สนมคนนี้หรือนางกำนัลชั้นปลายแถวเนี่ยต้องเสียชีวิตไปสำหรับนางสนมคนหนึ่งหรือนางกำนัลขั้นต่ำคนหนึ่งที่เสียชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่คนไม่ค่อยสนใจกันหรอกเพราะว่ายศต่ำไงคนก็เลยไม่สนใจแค่ตายไปก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าในวังนี้มันมีคนตายเยอะเพราะนั้นคือมันจึงไม่ค่อยมีใครสนใจแต่ใครจะคิดว่าการตายในบางครั้งเนี่ยมันไปเกี่ยวพันถึงแผนที่จะให้ร้ายนางเอกในอนาคตหรือเป็นแผนที่เคยให้ร้ายนางเอกแล้วมีคนรู้เห็นเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เฉลยในตอนนี้แต่อาจจะไปเฉลยในตอนท้ายเรียกได้ว่าเผลอในเกินครึ่งเล่มสองเลยก็ว่าได้นะครับผมเรื่องนี้มันจึงให้ความรู้สึกตรงนี้ด้วยคือมันให้ความรู้สึกถึงเงื่อนปมให้ความรู้สึกถึงนางเอกที่การทำงานในการเป็นอาชีพนางสนมก็คือว่าจะรักฮ่องเต้ไม่ได้ถ้ารักเท่ากับแพ้ในขณะที่ฮ่องเต้ก็รู้ว่านางเอกเนี่ยรักคือเข้าใจผิดนะ ก็แซงว่ารักนางเอกจนสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับฮ่องเต้จะชอบนางเอกจริงๆรักนางเอกจริงๆแต่มันก็เป็นตอนท้ายที่กล่าวถึงในตอนพิเศษที่เท่าที่ผมรู้สึกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีความสุขตรงนี้คือมันเป็นลักษณะของวังหลังอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเราจะไม่ได้เห็นจากเรื่องอื่นเพราะเรื่องนี้นางเอกไม่ได้ต้องการความรักจากฮ่องเต้ไม่ได้ต้องการเป็นที่หนึ่งไม่ได้ต้องการอำนาจ เพียงแค่เธอต้องการที่จะทำงานในอาชีพนางสนมให้มันดีที่สุดเอาตัวรอดจากวังหลังได้รับยศที่มากที่สุดเท่าที่ทำได้ได้สวัสดิการในชีวิตที่ดีที่สุดเพราะเธอมองว่างานสนมเนี่ยมันเป็นอาชีพหนึ่งซึ่งเป็นอาชีพที่พอเป็นแล้วไม่สามารถถอนตัวได้ถ้าไม่ตกต่ำก็คือตายหรือก็ต้องประสบความสำเร็จเท่านั้นเธอจึงเลือกที่จะทำมันอย่างดีที่สุด สำหรับเรื่องว่าด้วยอาชีพนางสนมจึงเป็นอีกเรื่องนึงที่มีความสุขและน่าสนใจและน่าอ่านนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
เรื่องนี้ก็จัดว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่มีความอ่านแล้วยากลำบากมากเพราะว่านอกจากจะมีตัวละครเยอะแล้ว เฉพาะตัวนางเอกเวลาเรียกเนี่ยยังมีการเรียกทั้งชื่อและมีการเรียกทั้งยศตำแหน่งเอาอย่างง่ายๆก็คือนางเอกเป็นคนที่มาจากสกุลจวงแต่พอได้ราชทินานามเป็นเจ้าก็ต้องเรียกว่าเจ้าแทนบางครั้งเวลาเรียกนางเอกตอนแรกก็อาจจะใช้เรียกว่า เจ้าทรงวาแต่พอเลื่อนตำแหน่งไปปุ๊บก็อาจจะเป็น เจ้ากุ้ยผิงเป็นต้นแต่ยังข้อดีของสำนักพิมพ์นะครับผมที่ยังให้ตารางลำดับขั้นของนางสนมมาทำให้เราพออ่านเข้าใจได้